เดี๋ยวเรามาคุยถึง Dragon Flame นั่นเอง เนื่องจากว่ามีตัวคิวจูโร่มาใหม่นะนี่ ตัวนี้เดี๋ยวผมไป test ให้ดูก่อน ตัวนี้มันเป็นยังไงจากที่ผมดูเหมือนกับว่าเป็นตัว DPS นะครับ เป็นตัวสายโจมตีนั่นแหละ แล้วก็โจมตีหมู่ด้วยคล้ายๆกับตัว เคียวจูโร่ตัวที่วันที่8มันจะแถมอะครับ ผมมองแล้วแบบหุ่นแม่งคล้ายกันมาก แล้วตัวนี้ดียังไง ต้องคุยกันตามตรงนะครับว่ามันเป็นตัวสาย damage และมันสามารถฆ่ามอนได้ดีมากๆ damage ดีกับมอนอ่ะดูดิ ดูดิ skill อ่ะ เป็นไง เหมือนเป๊ะแรงด้วยนะครับ แรงมากๆด้วยนะครับ เนี่ยก็เอาให้เห็นก่อน ทีเนี้ยมันก็มีในส่วนของว่าคุณจะต้องเติมแพ็คอะไรเหล่านี้ เห็นป่ะเห็นป่ะ ชัดเจนนะครับว่ามันให้เราเติมเนาะ แต่ส่วนตัวผมไม่เติม เพราะว่า เกมนี้เกมแท้หรือเปล่ายังตอบไม่ได้เลยครับ เนื่องจากไม่รู้ว่าเป็นลิขสิทธิ์แท้ไหมดังนั้นเลยไม่เติมทุกกรณี เผื่อเกมหนีได้ทุกเมื่อตลอดเวลา แต่เกมนี้ก็เปิดที่เซิร์ฟจีนมาด้วยเหมือนกัน สักระยะแบบเป็นก็หลายเดือนแล้วล่ะ ก็เลยอาจจะไม่ปิดก็ได้นะครับ ก็เราไม่รู้นะว่าจะโดนลิขสิทธิ์เล่นเมื่อไหร่ ต้องคุยกันตามตรงนะ ดังนั้นเลยไม่เติมย้ำอีกทีนะครับอ้าวมา แต่ทีนี้ผมจะมาในส่วนของตู้ rate ฮีโร่ elite up มัน rate up อะเนาะ แล้วก็ปกติเนี่ยเราจะสุ่มตรงนี้อยู่ที่ 2,200 ใช่ป่ะ แต่ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ เหตุผลเพราะว่าผมจะเอามาเปิดแล้วผมจะเอาให้ดูว่า เฮ้ย rate มันดีจริงป่าวะเน่เป็นไง แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็อยากให้ดูก่อนว่า rate หลักๆเนี่ยมันออกแค่ 3 ตัวนี้ เพื่อคนถามเอาแล้วจะสุ่มทำไมอะสุ่มให้ดูหลักๆอะสุ่มให้ดูว่า rate ดีไหมงั้นปะ เคียวจูโร่ <laughs> อยากได้อยู่แล้ว ตอนแรกกะได้วันที่ 8 เอาแม่งได้เลยว่ะ เฮ้ย งั้น rate ดีจริงครับ เพราะว่าไอ้2,200เนี่ยเพิ่มอีก 800อ่ะแล้ว rate มันได้แบบเนี้ยผมว่ามันดี นี่แล้วก็จะได้ในส่วนนี้ด้วยนะครับ ฟรีมา อันนี้ได้ปะ ได้ปะ ไม่ได้ครับ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเปิดก่อน ขอเปิดก่อน อ๋อ มันได้เลยนี่หว่า อ่ะโอเค แปลว่ามันได้เลย เคียวจูโร่นี่เราได้มาแล้วนะครับ นี่เลย อัพได้เลยนะครับ ก็จริงๆเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้อยู่แล้ว เนื่องจากว่ามันเป็นตัว damage ไง แล้วตอนนี้ผมมี อะไรนะ ซาคอนจิ แต่ซาคอนจิก็ คง <laughs> ตอบแบบรู้ๆกันอยู่ก็นั่นแหละ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ในตัวของซาคอนจิคือผมมีแท้งแล้วไง ตัวนี้เลยไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวก็เอาตัวละครออกเนาะจากนั้น อ้าวไม่ได้เหรอ เวรกรรม วาย โอเค ไม่มีปัญหา เดี๋ยวขอไป up level ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกันเนาะก็เอาให้ดูหลักๆละกันนะว่าสำหรับตู้ rate นี้ดีกว่า ถ้าใครจะเอาไปเปิด 2,200 ผมบอกเลยนะ 2,200 นี่เปิดมา ติดต่อกัน 5 รอบแล้ว 2,200 นะ 5 รอบแล้ว แม่งไม่ให้ SSR สักตัวคือแบบ rate มึงเน่ามากอ่ะ ผมเลยมองว่ามาเปิดตู้ rate เนี้ยดีกว่าและไอ rate เนี้ยที่ดีเนี่ยผมมองก็คือมีกิยู มีทันจิโร่แต่ตอนแรกนึกว่าได้แค่ 2 ตัวนี้ ไม่คิดว่าจะได้เคียวจิโร่ด้วยเฮ้ยไม่คิดว่าจะได้เคียวจูโร่ด้วยแต่ก็ดีละโอเคถือว่าเอาให้ดูแล้วกันนะว่า rate ตู้นี้ดีกว่าเก็บครบ 3,000 แล้วค่อยเล่นแต่มันเหลืออีกแค่ 1 วัน อีก 2 วันอ่ะมันอีกใช่อีกประมาณ 2 วันนะครับก็รีบเก็บมาเปิดตรงนี้แทนนะอย่าไปเปิดตรงนั้นถือว่าเป็นผลประโยชน์ต่อผู้เล่นครับแล้วก็ในส่วนอีกส่วนหนึ่งผมบอกไว้แล้วนะไอ้ตัวนี้ เป็น DPS เหมือนกัน ดีเหมือนกัน แต่ส่วนตัวมองว่าอาจจะต้องเติมและไม่แนะนำถือว่าบอกไปแล้วนะเนี่ย มันมีเลทของมันอยู่เห็นบ้าเนี่ยครบแล้วก็จะได้ Daily Free 1 วันนะครับเนี่ยแล้วก็มีเติมอันนี้จะสุ่มได้2รอบส่วนสุ่มเนี่ยมันเรียกว่าเป็นการการันตีอยู่แล้วเพราะ1รอบได้นี้1รอบได้นี้เห็นป่ะก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11รอบ หมายความว่าคุณต้องเปิดตรงนี้11รอบคุณได้แบบการันตีแน่ๆนะอันนี้คือการันตีแน่นอนด้วยนะ ก็หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์กันไปถือว่าผมสุ่มให้ดูแล้วนะนี่คืออุตส่าห์เก็บเพชรมา 3,000 เพื่อเปิดให้ดูเนี่ย โอเคเป็นดังนี้เนาะ